คุณวิ่งหนีฝูงผึ้ง คุณพยายามปัดมันออกไป แต่ปรากฏว่ามันมีมากเกินไป เหล็กในอันแหลมคมของพวกมันเริ่มเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ ข้างหน้าคุณมองเห็นทะเลสาบ และตัดสินใจในเสี้ยววินาที โดยไม่ลังเลคุณกระโดดลงไปในทะเลสาบทันที ตอนนี้คุณอยู่ใต้น้ำ โดยหลับตาแน่น กลั้นหายใจให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้คุณรู้สึกปลอดภัย แต่ทันทีที่คุณโผล่ขึ้นมาหายใจ คุณจะรู้ว่าคุณได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตไปแล้ว ผมหมายถึงการกระโดดลงไปในน้ำดูเหมือนจะเป็นการกระทำที่ชาญฉลาด อาจเป็นเพราะว่าในบางช่วงของชีวิต คุณเคยเห็นผึ้งลอยตัวอยู่เฉยๆในสระว่ายน้ำ ดังนั้นคุณจึงคิดว่า โอเค ถ้าฉันดำลงไปใต้น้ำผึ้งจะตามฉันลงไป จมน้ำตาย แล้วฉันก็จะขึ้นมาโดยไม่เป็นรอย แน่ละตรรกะนั้นถูกต้อง แต่ในความเป็นจริง คุณกำลังทำให้ตัวเองต้องเผชิญกับสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นมาก ก่อนที่ผมจะอธิบายว่าทำไมการดำน้ำจึงเป็นเรื่องเลวร้าย เรามาพูดถึงผึ้งกันก่อนดีกว่า ทั่วโลกมีผึ้งมากกว่า 20,000 สายพันธุ์ ซึ่งมากกว่านกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดบนโลกรวมกันเสียอีก โชคดีที่ผึ้งไม่ใช่ว่าจะก้าวร้าวเสมอไป ตัวอย่างเช่นผึ้งที่อยู่โดดเดี่ยวจะไม่มีน้ำผึ้งเก็บไว้ให้ปกป้อง และในโลกของผึ้งนั่นหมายความว่าพวกมันจะนิ่งเฉย ไม่มีเหตุผลที่จะโจมตีคุณ นอกจากนี้ผึ้งตัวผู้ที่อยู่โดดเดี่ยวไม่มีเหล็กในด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังมีผึ้งบัมเบิลบีพวกมันมีเหล็กในแต่ค่อนข้างเล็ก โดยทั่วไปแล้วผึ้งบัมเบิลบีเป็นสัตว์ที่อ่อนโยนและไม่สนใจใคร การโดนต่อยมักจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผึ้งไปอยู่ผิดที่ผิดเวลา เช่นหากคุณเหยียบมันโดยไม่ได้ตั้งใจ คุณอาจมีเหล็กในติดเท้า ปัญหาที่แท้จริงเริ่มต้นเมื่อคุณพบกับสายพันธุ์ที่ไม่เป็นมิตร เช่นผึ้งแอฟริกัน อะไรอะไรอาจแย่ลงได้อย่างรวดเร็ว ครั้งหนึ่งที่เท็กซัส ชาวนาอายุ 62 ปีชื่อแลรี่ กูดวิน กำลังขับรถแทรกเตอร์อยู่ และบังเอิญไปรบกวนรังผึ้งแอฟริกัน ไม่กี่นาทีต่อมาผึ้งประมาณ 40,000 ตัวก็มารุม และเริ่มต่อยเขา น่าเศร้าที่เขาไม่สามารถรอดชีวิตได้ และนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวผึ้งแอฟริกันเป็นที่รู้จักกันว่าไม่แสดงความเมตตาต่อเหยื่อของมัน การรบกวนรังผึ้งของพวกมันอาจกลายเป็นสถานการณ์ที่คุกคามชีวิตได้อย่างรวดเร็ว นั่นเป็นเพราะคุณกำลังรับมือกับแมลงที่ถูกโปรแกรมให้ปกป้องบ้านของมันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันต่อยคุณ พวกมันไม่ได้แค่สร้างความเจ็บปวดเท่านั้น แต่ยังทำเครื่องหมายไว้ด้วย การต่อยแต่ละครั้งจะปล่อยฟีโรโมนพิเศษออกมา ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเป็นวิธีที่พวกมันตะโกนบอกฝูงที่เหลือว่า เฮ้ นี่คือเป้าหมาย เกร็ดความรู้ ฟีโรโมนแจ้งเตือนนี้มีกลิ่นคล้ายกล้วย และเมื่อติดตัวคุณแล้ว มันจะเกาะติดผิวหนัง เสื้อผ้า และพื้นผิวใกล้เคียง ผึ้งแอฟริกันมีความสามารถในการรับกลิ่นนี้เป็นพิเศษ การศึกษาวิจัยแสดงให้เห็นว่าผึ้งพันธุ์แอฟริกันตอบสนองต่อฟีโรโมนปลุกได้เร็วกว่าผึ้งพันธุ์อื่นถึง 2 เท่า และเร็วกว่าประมาณ 30 เท่าเมื่อไล่ตามเป้าหมายที่เคลื่อนไหว ทั้งหมดนี้หมายความว่าหากคุณไปรบกวนผึ้งแอฟริกัน เชื่อผมเถอะว่าพวกมันจะตามล่าคุณ และทำให้ชีวิตคุณกลายเป็นฝันร้าย แต่คุณสามารถหลบหนีได้หากคุณไม่ได้ทำผิดพลาด และการกระโดดลงไปในน้ำอาจเป็นสิ่งที่โง่เขลาที่สุดที่คุณจะทำได้ ซึ่งมีเหตุผลหลายประการสำหรับเรื่องนี้ เหตุผลแรกค่อนข้างชัดเจน เมื่อคุณอยู่ในน้ำ ความสามารถในการหลบหนีหรือหลบหลีกอย่างรวดเร็วของคุณ จะถูกจำกัดอย่างมาก บนบกคุณสามารถวิ่งเร็วหรือเข้าไปในบ้านด้วยปิดประตูและหน้าต่าง แต่ในน้ำตัวเลือกของคุณจะลดลง แน่นอนว่าคุณสามารถว่ายน้ำได้เร็ว แต่ถ้าคุณอยู่ในทะเลสาบเล็กๆ หรือสระว่ายน้ำก็ไม่มีที่ไหนให้ไป คุณแทบจะติดอยู่ตรงนั้น และการว่ายน้ำเป็นวงกลมจะไม่ช่วยอะไรคุณเลย เหตุผลที่ 2 คือผึ้งบางสายพันธุ์สามารถว่ายน้ำได้ หรือพูดได้ถูกต้องกว่านั้นก็คือ พวกมันสามารถโต้คลื่นได้ผึ้งเหล่านี้กระพือปีกเพื่อสร้างคลื่นเล็กๆ เพื่อให้สามารถร่อนไปตามผิวน้ำได้ พวกมันไม่ใช่ไมเคิลเฟลป์แห่งโลกแมลง แต่ประเด็นก็คือการปะทะน้ำไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะตาย พวกมันจะโต้คลื่นกลับสู่ขอบอย่างใจเย็น สลัดตัวให้แห้ง และบินหนีไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จริง ๆ แล้วผึ้งบางชนิดสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานถึง1สัปดาห์ ดังนั้นพวกมันไม่กลัวทะเลสาบหรือสระน้ำอย่างที่คุณคิด เหตุผลที่ 3 ก็คือผึ้งมีความอดทนสูงมาก พวกมันมีเวลาเหลือเฟือที่จะรอหากมันมีโอกาสโจมตีคุณอีกครั้ง จำฟีโรโมนที่บอกตำแหน่งของคุณได้หรือเปล่า ฟีโรโมนที่บอกตำแหน่งของคุณได้นั้นไม่หายไปอย่างรวดเร็ว มันสามารถคงอยู่ได้นานหลายชั่วโมง หรืออาจถึง1วันหรือมากกว่านั้น นั่นหมายความว่าผึ้งอาจบินวนอยู่เหนือน้ำอย่างสงบ รอให้คุณโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ และเมื่อคุณโผล่ขึ้นมาเพื่อหายใจในที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะต้องลอยขึ้นมา พวกมันก็จะโจมตีคุณอีกครั้ง ครั้งนี้เหล็กในจะมุ่งไปที่ใบหน้าของคุณ จมูก ปาก และดวงตาของคุณ และหากคุณโชคร้ายจริง ๆ และเผลอสูดดมผึ้งเข้าไป นั่นคือตอนที่สถานการณ์เลวร้ายมาก การต่อยภายในลำคอหรือทางเดินหายใจของคุณ อาจทำให้คอหรือทางเดินหายใจบวมขึ้น จนปิดกั้นความสามารถในการหายใจของคุณในสิ้นเชิง ซึ่งไม่ดีเลย การที่ร่างกายของคุณต้องทำงานหนักขึ้นเป็น2เท่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลย คุณกลั้นหายใจอย่างสิ้นหวังใต้น้ำ คุณตื่นตระหนก เสื้อผ้าของคุณเปียก และหนักจนคุณจมลงไปทันใดนั้นคุณไม่ได้พยายามหนีผึ้งอีกต่อไป แต่คุณยังต้องต่อสู้ไม่ให้จมน้ำอีกด้วย ดังนั้นการกระโดดลงไปในน้ำจะไม่ช่วยคุณได้ มันแค่เพิ่มระดับความอันตรายเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แต่น้ำไม่ใช่วิธีแย่ๆอย่างเดียว ยังมีวิธีแย่ๆอื่นๆอีกมากมาย ที่คุณอาจใช้โต้ตอบเมื่อถูกผึ้งโจมตี ข้อผิดพลาดประการแรกคือการสู้กลับ อย่าทำ เพราะคุณจะเสียเวลาอันมีค่าไปเปล่าๆ ผึ้งมีพวกมาก และยังมีพรสวรรค์ในการบินอีกด้วย ยิ่งคุณโบกแขนไปมาเท่าไหร่ พวกมันก็จะยิ่งโกรธมากขึ้นเท่านั้น และเชื่อผมเถอะว่าคุณไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ข้อผิดพลาดประการที่ 2 บังใบหน้าของคุณ แน่นอนว่าผึ้งมักจะเล็งไปที่ตา จมูก และปากของคุณ และบางทีสัญชาตญาณแรกของเราก็คือการปกป้องสิ่งนั้น แต่ถ้าคุณบังการมองเห็นของคุณ คุณจะเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากในการค้นหาเส้นทางหลบหนี ข้อผิดพลาดที่ 3 เล่นเป็นรูปปั้น การป้องกันตัวเองด้วยการยืนนิ่ง อาจได้ผลกับสัตว์บางชนิด เช่นหมีกริซลี่ แต่กับผึ้งนี่เป็นความคิดที่แย่มาก และทุกอย่างก็ย้อนกลับมาที่ฟีโรโมนที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ หากคุณแค่ยืนเฉยๆผึ้งก็อาจต่อยคุณ และจำไว้ว่าการต่อยเพียงครั้งเดียวก็ส่งสัญญาณเตือนฟีโรโมนได้ ทันใดนั้นคุณก็จะกลายเป็นเป้าหมายหลักของผึ้งทุกตัวในบริเวณใกล้เคียง แล้วจะป้องกันตัวเองอย่างไร วิธีที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงการถูกโจมตี คือการอยู่ห่างจากผึ้งโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะผึ้งสายพันธุ์ที่หวงอาณาเขตมากเป็นพิเศษ ผึ้งเป็นสัตว์ที่อ่อนไหวมาก แม้แต่สิ่งรบกวนเล็กๆ น้อยๆ เช่นการสั่นสะเทือนจากเครื่องตัดหญ้า หรือเด็กขว้างก้อนหินเล็กๆ ใส่รังผึ้งก็สามารถกระตุ้นให้ผึ้งกลายเป็นฝ่ายตั้งรับได้ทันที แต่ถ้าสายเกินไปแล้ว รีบวิ่ง การวิ่งควรเป็นกลยุทธ์อันดับหนึ่งของคุณเสมอ เพียงแค่ทิ้งสิ่งของที่คุณพกติดตัวไป และไปให้ไกลจากพวกมัน การวิ่งเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณ เพราะจะช่วยสร้างระยะเวลาระหว่างคุณกับผึ้ง แมลงเหล่านี้สามารถบินได้เร็วประมาณ 19-24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่คนส่วนใหญ่สามารถวิ่งหนีพวกมันได้ ผึ้งแอฟริกันโดยเฉพาะนั้นขึ้นชื่อว่าไล่ตามคนได้ไกลประมาณ 400 เมตร ดังนั้นหากคุณสามารถวิ่งได้ไกลถึงขนาดนั้น คุณก็น่าจะปลอดภัย สรุปให้สั้นๆ ยังไม่สายเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นหากคุณพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์อันตรายเช่นนี้ โปรดจำการเคลื่อนไหวแรกของคุณไว้ นั่นคือวิ่งและวิ่งให้เร็ว วิธีนี้จะช่วยคุณไปยังสถานที่ปลอดภัย เช่นบ้านหรือรถที่คุณสามารถปกป้องตัวเองจากฝูงผึ้งที่กำลังโกรธได้ และอย่าลืมปิดหน้าต่างทั้งหมด แต่ถ้าคุณโดนต่อยหลายครั้ง อย่าลืมไปพบแพทย์ โดยเฉพาะถ้าคุณแพ้หรือเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณใดๆของอาการแพ้ ตอนนี้เป็นความคิดที่ดีที่จะแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนและครอบครัวของคุณ ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะได้รู้วิธีป้องกันตัวเองจากแมลงจอมาฆาตแค้นเหล่านี้ด้วย